สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำไทยของเรานะคะ งวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ สิงหาคม 2568 นะคะ ทุกคน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ สูตรนี้นะคะ ทุกคนเข้าทุกงวดเลยเด้ไม่เข้าตัวเด่นก็เข้าตัวไอ้นี่นะคะ เราจะนี่แหละค่ะ FC ก็คงจะทำกันเลยดูแล้วหรือเปล่านะคะ บางท่านก็ลืมนะคะ นี่นะคะ มันก็มาจริงๆนะคะ 0 เสียดายเราไม่มี 5 นะคะ 0 มาจริงๆนะคะ 0 กับ 4 นี่คือตัวเด่นนะคะทำไมถึงว่าตัวเด่นนะคะ เพราะว่ามันมี 2 ตัว 3 ตัวนะคะแอดถึงนี่นะคะแอดก็เน้นให้นะคะ 4 กับ 0 นะคะ 4 กับ 0 4 มี 3 ตัว 0 มี 2 ตัวนะคะ เสียดายนะคะ มีทั้ง 40 มีทั้ง 06 เนาะค่ะไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียงนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ มันมา0เนาะมา0แอดก็ให้เด่นเราเอาทุกตัวมาทำเป็นเด่นนะคะ เอาผลงวดปีที่แล้วนะคะ มันออกไม่ไกลกันหรอกค่ะ ออกไม่ไกลกันเพียงแต่มันจะตัวไหนนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันก็เฉียดก็สุยนะคะ ก็เสียดก็สุยเนาะทุกคนเนาะแต่ว่านะคะ ไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียงนะคะดีกว่าไม่รู้ทิศรู้ทางเนาะอย่างน้อยนะคะ เราก็ยังรู้ทิศรู้ทางนะคะ ว่ามันจะพอมาตัวไหนได้บ้างนะคะ เป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ เอาไปเทียบกันดูนะคะ ทุกคน มาดูกันเลยนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ 16 สิงหาคม 2568 นะคะ เรางวดก่อนนี่เราเอาผลเก่านะคะ ปี 67 นะคะ วันที่ 1 เดือน 8 นะคะ เราก็ได้อย่างเงี้ยเนาะเนี่ยค่ะ ได้อย่างนี้มานะคะ แต่ผลหวยออกนะคะ852 นะคะ6 852 นี่ 50 เนาะ852 50 นะคะ เรามี 40 มี 60 ที่เป็นแอดเน้นให้นะคะ มี 60 มี 40 นะคะ โอ้ยแต่เสียดายดิบ่มาค่ะ มา 50 นะคะ มันสุยค่ะ มันหนีค่ะ มันดังเกินทุกคน <laughs> ว่ามันดังมาจากสูตรนี่บ่ค่ะ อาจจะดังมาจากตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงนี้แหละค่ะ เห็นแต่ FC เพิ่นว่า4ดังคัก9ดังคักว่าซั่นมันมา 50 เลยนะคะ4ดังเนาะตัวนี้มันมา 4 ตัวงวดก่อนนี่มันก็ออก 4 บนล่างนะคะ งวดปีนี้มันออก 5 บนล่างค่ะทุกคน ปีหน้ามันก็สิออก 6 บนล่างไปจังสันตัวเฮาเดาเอาค่ะ เอา4บน4ล่างเลยนะคะนี่4บน4ล่าง <laughs> แต่ว่ามันมานี่นะคะ มา5เนาะ เอ้ามันขยับแต้มนะคะ มาดูงวดนี้กันนะคะเอสก็ทำให้ดูแล้วนะคะเอาบ่ต้องไปหาเบิ่งก็ได้ค่ะเอสทำให้ดูแล้วเนาะทุกคนเนาะ เอสทำให้ดูแล้วนะคะมาดูกันเลยนะคะงวดประจำวันที่นะคะ ใส่นออยู่ใส่นอบัดนี้เดี๋ยวหาก่อนจ้ะ งวดประจำวันที่นะคะงวดประจำวันที่16นะคะสิงหาคม2568นะคะทุกคนนะคะเรามาดูกันเลยนะคะผลหวยงวดเก่านะคะออก095867เลี่ยงมาเลยค่ะบาทนี่ ล่างออก28นะคะอ้าว บันเทิงแล้วล่ะค่ะสิซื้อได้บ่เนาะไปหาหยิบจับไว้นะคะเลขมงคลค่ะเลขมงคลยังไงก็ต้องออกค่ะเพียงแต่มันจะออกงวดไหนมันจะรอให้คนเผลอนะคะ รอให้ FC เผลอนะคะมันจะมานะคะรอเลขดังตัวอื่นแล้วมันสิมาอีหลีมาแท้ค่ะเอสว่ายังไงก็มาเอสมั่นใจค่ะว่ายังไงก็มาแต่ว่าจะมางวดไหนแค่นั้นล่ะค่ะรองวด FC เผลอนะคะ ผลหวยออกปีที่แล้วนะคะปีที่ผ่านมางวดวันที่16สิงหาคมนะคะออก095867นะคะโตเด่นเท่าใดแล้วนะคะล่างออก28อ้าว8บนล่างบาทนี่8นะคะนี่นะคะแอดก็จับเด่นเลยนะคะมีเด่นกี่ตัวเราเอามาให้หมดนะคะน่าจะวิน3ตัวได้เลยนะคะวินบนวินล่างได้เลยนะคะสูตรนี้นะคะเดาเอาค่ะเพราะว่ามันให้ตั้ง7ตัวแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ0958672นะคะ0958672 2ยังเหนียวนะคะ2อยู่ทุกงวดเลยได้นี่ สำหรับ ไม่แน่งวดนี้รัฐบาลไทยอาจจะไม่มี2แอดก็จับวินนะคะจับวินก็จะได้0905นะคะ08 06 07 02 95 98 96 97 92 58 56 57 5 56 57 52 5 86 87 82นะคะ67 62แล้วก็70นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแนวทางนะคะตัวนี้เป็นแนวทาง เลขที่น่าลุ้นนะคะเลขที่น่าลุ้นมีแต่เลขมงคลทั้งนั้นเลยนะคะแอดก็เขียนอยู่2นี่รู้สึกว่าจะมาบ่อยนะคะ2เนาะ28นะคะมัน400มากเจ้าถาเบิ้ง867งวดปีก่อนนี่ออกเรียงค่ะปีก่อนออกเรียงปีนี้จะตัวไหนนะคะแอดก็เน้นตัวที่เป็นไปได้น่าจะเป็นไปได้นะคะก็จะมี52 58 87 82 58นะคะ67 62 72แล้วก็88ค่ะ ตัวไหนเยอะสุดแอดให้เป็นตัวเด่นเลยนะคะตัวไหนที่ชนกันแล้วเยอะสุดงวดนี้มี8ตัวเดียวนะคะ8ตัวเดียวเลยนะคะพินิจพิจารณากันดู เอาเดือนสิงหาคมนะคะ8น่าสนใจอยู่นะคะเพราะว่าเป็นเลขไอ้นี่นะคะ12นะคะ12เราไม่มีเรามีแต่02นะคะทุน จัดไปค่ะ 82 เลขมงคล 72 มีแต่เลขมงคลทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไปหาหยิบหาจับไว้ค่ะ เผื่อฟลุกนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะคะ แอดก็ลองทำให้ดูเด้อทุกคนเด้อ เป็นตะคืออยู่บ่จ๊ะ ถ้าเป็นตะคือเป็นตะอันนี้ก็จัดไปจ้ะ ผู้ใดมักก็จัดเนาะ มันก็เป็นตะคืออยู่เด้จ้ะเลขมงคล เพราะว่ามันเลื่อนออกมาหลายงวดแล้วเด้ มันรู้ว่าคนจอบนะคะ รู้ว่าคนจอบคนตามนะคะ มันก็หนีแล้ว เลขมันก็หนีคือกันค่ะ โอ้ย ผู้ใดเขาสิให้ออกเนาะ เขาให้ออกเขาคงทุกข์แล้วเจ้ามือค่ะ โอ้ เขาก็สลาดอยู่เด้เนาะ เจ้ามือก็ได้ <laughs> เจ้ามือเขาก็สลาดอยู่เด้จ้ะ มีแต่เฮานี่แหละว่าติ เอาลองดูค่ะ ทุกคน เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ 8 น่าลุ้นค่ะ 8 นะคะ เอาผู้ใดไปตัวอื่นบ่ถืกเด้อ ต้องติดในนี้ไว้ ในนี้มันก็เจ็ดตัวแล้วนะคะ 095 นะคะ 0958672 นะคะ 0958672 ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ เวลาไม่อัดคลิปมันก็ไม่ง่วงนอนไม่หิวข้าวนะคะ เวลาอัดคลิปทีไรนะคะ บ่จักง่วงนอน บ่จักหิวข้าว โอ้ย เมื่อกี้แอดกวาดไอ้บ้านอยู่นะคะ กวาดบ้านกวาดห้องนะคะ มันยังบ่ง่วงนอนเลย พอวางไม้กวาดปุ๊บมาอัดคลิปปั๊บนะคะ ง่วงอีกแล้วค่ะ เอฟซีหาวหวอดๆ อยู่นี่ โอ้ย แฮงเว้าแฮงหาว เอาลองดูค่ะทุกคน นี่แคปเลยนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ มันก็สิดังแล้ว เลขใดก็สิดังบาด บ่แม่น 8 บ่ เอานี่นะคะ เลขมงคลไปติดไว้ หาหยิบจับไว้ค่ะ 278 หยิบไว้โลด มันต้องมาล่ะ แม่นบ่ 87 เอ้ย 782 นะ อายุเพิ่นน่ะแหม อายุเพิ่นเท่าใดจ้ะ เอานั่นล่ะค่ะ หาหยิบจับไว้ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ